ไลฟ์ผ่าน สองช่องทางพร้อมกันนะครับก็คือ ทางช่อง YouTube ด้วยแล้วก็ Facebook ด้วยนะครับ ก็ขออนุญาตทักทายก่อนนะคุณ อันดามัน คุณกอล์ฟนะครับ คนสร้างภาพคุณกัลยา หลายๆท่านที่เข้ามาขอบคุณมากเลยตอนนี้ เพื่อเป็นวิทยาทานนะครับในการ ต่อสู้กับ ไฟแนนซ์นะครับ ไม่ใช่ว่าการต่อสู้เพื่อการชักดาบนะเราเรียกว่าการต่อสู้ ในเชิงของกฎหมายเสียงชัดไหมเอ่ย แจ้งผลการ รับชมด้วยนะ โดนไฟแนนซ์ฟ้องมา 800,000 คุณ สุจิตา ทุกคดีมีทางสู้นะถ้าหากเรา คืนรถไปแล้วนะครับ ปัญหาของการคืนรถ เหมือนที่เราเล่ามานะว่ามันจะมีอยู่ประมาณ ขอทบทวนอีกครั้งหนึ่ง สั้นๆเพราะว่าท่านที่เป็นแฟนรายการติดตามอยู่ก็จะเข้าใจแต่ขอบคุณมากครับคุณก๊อฟที่แจ้งว่าเสียงชัดนะ คุณกัลยาขอบคุณมากครับ ท่านที่ติดตามมาก็จะพอรู้ว่าทนายกรกฎนั้น ได้ให้มาถ่ายทอดให้ฟัง สู้คดีเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ 7-8 ช่อง ทางในการสู้นะ คดีมันเหมือนกันแหละคือยึดรถไปขายทอดตลาดแล้วขาดทุน แต่วิธีการสู้มันไม่เหมือนกันเพราะ เงื่อนไขของเวลาเงื่อนไขของการคืนแต่ละคนไม่เหมือนกันเช่นเงื่อนไขที่หนึ่งเนี่ยโจทก์เขาบอกเลิกสัญญาแล้ว แต่โจทก์ไปยึดรถกับคืนก่อนจะครบ30วัน คือกฎหมายบังคับไว้นะว่าได้รับหนังสือปั๊บเนี่ยจะต้องมีเวลาให้ผู้เช่าซื้อปฏิบัติตามเนี่ยภายใน30วันนับตั้งแต่วันได้รับ ไม่ใช่นับตั้งแต่วันที่เขาออกหนังสือนะ เพราะบางทีไฟแนนซ์มันก็ออกหนังสือล่วงหน้าแล้วมันไปส่งอีกเป็นอาทิตย์ค่อยไปส่งก็มีนะครับฉะนั้น30วันเนี่ย ก็คือนับจากวันที่เราได้รับหนังสือ นะครับทีนี้เทคนิคการสู้เราสู้ยังไงกรณีแบบนี้กรณีแบบที่เขาไปยึดรถก่อนครบ30วันเนี่ยวิธีสู้ก็คือสู้ว่ามันเป็นสัญญาที่เลิกกันโดยปริยาย นะครับส่วนมากจะเป็นเลิกโดยปริยาย นะครับ ถ้าไม่เลิกเป็นโดยปริยายมีไหมก็มีเหมือนกันนะ เช่น ภายใน30วัน เขาไม่ได้มายึดเราเอาไปส่งเอง เอาไปส่งเองนะครับซึ่งก็ต้องสู้อีกแบบหนึ่งนะครับตอนนี้ ประเด็นที่บอก guideline เรื่องการสู้คดีนะครับก็คือสู้โจทก์บอกเลิกสัญญา แล้วโจทก์ก็คือไฟแนนซ์เนี่ยมายึดรถคืนก่อนครบกำหนด30วัน วิธีสู้แบบนี้นะครับก็คือสู้ให้ เป็นสัญญาเลิกกันโดยปริยาย ในการสู้คดีจะต้องใช้ทนายความนะครับในการยื่นเพื่อที่จะบรรยายข้อต่อสู้ให้เข้ากับข้อกฎหมาย ข้อเท็จจริงให้กับข้อกฎหมาย ฉะนั้น หลายคน คิดเอาเองว่าเราจะเอาอะไรไปสู้กับไฟแนนซ์นะครับในเมื่อหลักฐานก็ไม่ได้เก็บ หลักฐานก็ไม่ได้เก็บอะไรก็ไม่ได้เก็บ เราจะอะไรไปสู้กับเขา มีครับทุกคดีมีทางสู้อย่างกรณีเมื่อกี้เนี่ยเขาเรียกว่าสู้ข้อเท็จจริงบวกกับข้อกฎหมายก็คือข้อเท็จจริงก็คือเขามายึดรถก่อนครบ30วันข้อกฎหมายคือมันเลิกโดยปริยายไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งบอกเลิกคือมันยังไม่ครบกำหนดอ่ะนะสัญญายังไม่เลิกกันแต่เขามายึดก่อน อย่างนี้เป็นต้น กรณีที่สอง โจทก์บอกเลิกสัญญา โจทก์บอกเลิกสัญญาแล้วและเราได้รับหนังสือแล้ว โจทก์ไปยึดรถคืนภายหลัง30วัน นะ ภายหลัง30วันนะ ครบกำหนด30วันแล้วเขาค่อยไปยึด กรณีแบบนี้ ก็ต้องพิจารณาลึกลงไปอีกว่าการขายทอดตลาดชอบหรือไม่ นะครับ คือก่อนที่จะขาย อันนี้กรณีที่เขายึดรถ หลังหนังสือบอกเลิกสัญญาเราได้รับหลัง30วันนะวิธีสู้เราต้องพิจารณาลึกลงไปอีกว่าการขายเนี่ยชอบหรือไม่เพราะ การขายทอดตลาดเนี่ยกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคนะครับกรณีที่สัญญาเช่าซื้อเนี่ยเขาบังคับไว้นะว่าการยึดรถไปแล้วจะต้องขายด้วยวิธีการทอดตลาด โดยชอบ การขายทอดตลาดโดยชอบ ก็คือขายอย่างเปิดเผยแจ้งให้เราทราบว่าจะขายเมื่อไหร่ นะครับ ต้องแจ้งไม่น้อยกว่า7วัน นะ ทีนี้ปัญหามันอยู่อย่างนี้ บางบริษัทบางเคสบางกรณีไม่ได้บอกขายเลย บางเคสบอกแต่หนังสือมาไม่ถึง ก็ถือว่าเราไม่ได้รับนะครับถือว่าเราไม่ได้รับ บางเคส บางกรณี บอกว่าจะขายวันนั้นแต่ขายก่อน อย่างเงี้ยถ้าขายก่อนกำหนดนะครับ ก็ถือว่า ขายโดยไม่ชอบ นะครับอันนี้ วิธีพิจารณาข้อต่อสู้นะว่าเราจะสู้ยังไง กรณีที่โจทก์ยึดรถภายหลังที่หนังสือบอกเลิกสัญญามันครบกำหนด30วันแล้วนะครับคือเลยกำหนดที่จะให้เราปฏิบัติตามนั่นแหละนะครับ นอกจากนี้แล้ว ถ้าทุกอย่างเขาทำโดยชอบเขาขายก็ชอบเราจะสู้อะไรอีกอะสู้เรื่องขาย สู้เรื่องเขาเรียกว่าเรียกร้องมาสูงเกินส่วน สัญญาเช่าซื้ออย่าลืมนะครับว่าเขาคิดคำนวณดอกเบี้ยล่วงหน้าไว้เนี่ย สมมติว่า60งวดเขาคิด60งวด72งวดเขาก็คิดล่วงหน้า72งวดฉะนั้นวิธีสู้คดีตรงนี้ สู้คดีที่เขาทำถูกต้องทุกอย่างแล้วเรียกว่าเราไม่มีทางสู้ เราต้องหันกลับมาสู้เพื่อ แกะดอกเบี้ยออก นะครับการแกะดอกเบี้ยออกแกะค่าผลประโยชน์ที่เขาบวกทับซ้อนไว้แล้วเนี่ยออกแกะยังไง นะครับ จริงๆแล้วการเรียกค่าขายขาดราคาเนี่ยเขาต้องเรียกตามความเสียหายที่แท้จริง เขาไม่สามารถเรียกจำนวนที่เขาเรียกว่า เงินเต็มตามสัญญานะสมมุติว่าราคา 600,000 ส่งงวดมาแล้ว 100,000 ขายทอดตลาดได้อีก 200,000 เป็น 300,000 เอาไปลบออกจาก 600,000 มันเหลือ 300,000 เนี่ยเขาเรียกไม่ได้ 300,000 นะ ถ้าเขาเรียกเต็มสัญญาแสดงว่าเขากำลังบังคับให้เราปฏิบัติตามสัญญาที่เลิกกันแล้ว ซึ่งไม่ชอบด้วยกฎหมายไม่ถูกต้อง นะครับฉะนั้น ถามว่าไฟแนนซ์รู้ไหมว่าเขาเรียกไม่ได้เขารู้ แต่เขาเรียกมาเขาฟ้องมา 100% ฟ้องเต็มสัญญา นะครับหักลบด้วยเงินที่เราส่งไปแล้วหักลบด้วยเงินที่เขาประมูลขายได้ ส่วนที่เหลือเขาเรียกว่ามันเป็นมูลค่าเต็มสัญญา ก็คือการที่จะบังคับให้เราซึ่งส่งรถคืนแล้วเนี่ยปฏิบัติตามสัญญาที่เลิกกันไปแล้วไม่ถูกต้อง นะครับฉะนั้น ทนายความหรือท่านที่ มีความรู้ทางกฎหมายที่จะยื่นข้อต่อสู้ด้วยตนเองเนี่ยนะครับเราก็เอาประเด็นนี้เข้าไปสู้นะครับ ถ้าหากไม่สู้ในประเด็นค่าเขาเรียกว่าค่า เรียกสูงเกินส่วนเนี่ยศาลก็จะลดให้ นะครับซึ่งแต่ละศาลแต่ละท่านท่านก็รู้อยู่แล้วหรอกว่าดอกเบี้ยมันเรียกเกินไว้แล้ว นะครับก็จะลดให้แต่ลดเท่าไหร่นั้นเป็นดุลพินิจของศาลนะครับเป็นดุลพินิจของศาล แอดมินรู้สึกแบตเตอรี่จะหมดทำยังไงเอ่ยมันเตือนมาแล้ว สักครู่นะครับเมื่อกี้แบตเตอรี่บอกว่าเหลือ 10% สงสัยเราจะคุยกันไม่ได้ไม่ยาววันนี้คุยกันได้เพิ่ง2ข้อเอง คุยกันเพิ่งได้2ข้อ แต่ไม่เป็นไรถ้าแบตเตอรี่หมดแค่ไหนก็แค่นั้นแล้วกันนะครับแค่ไหนก็แค่นั้น ลืมเช็คแบตเตอรี่ ก็เข้ามาเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้นะครับวันนี้คุยกันได้แค่2ประเด็นเดี๋ยววันอังคารหน้าเราเข้ามาคุยกันใหม่ นะครับ แต่ทั้งหมดทั้งปวงนี้อยากจะยืนยันอยากจะเป็นกำลังใจให้เฉพาะคนที่คืนรถแล้วโดยชอบนะครับไม่ใช่เอารถเขาไปขายเอารถเขาไปจำนำ นะครับอันนั้นน่ะทนายกรกฎ ไม่มีคำแนะนำนะครับนอกจากการชำระหนี้อย่างเดียวเพราะเราไม่มีอำนาจต่อรอง นะครับ อยากจะตอบคำถามนี้จังเลยคุณอ้อมแอมตราพยาสวัสดีครับพี่ทนายล่าสุดส่งหมายศาลมาแล้วพอถามข้อจริงบอกยังไม่ฟ้องขู่จะให้กำนันมาที่บ้านสารพัดวิธีค่ะ นี่ คุณอ้อมแอมฝากไปบอกกำนันผู้ใหญ่บ้านด้วย อย่าตกเป็นเครื่องมือของบริษัททวงหนี้เพราะมันผิดกฎหมาย การทวงหนี้จะต้องทวงให้ ถูกตัวลูกหนี้ นะครับหรือบุคคลในครอบครัวของลูกหนี้ เช่นพ่อแม่หรือภรรยาสามีอย่างเงี้ยนะครับทวงได้แต่การไปทวงหนี้โดยไปบอกกับบุคคลอื่นเนี่ย มันผิดพรบการทวงหนี้ผิดกฎหมายกำนันผู้ใหญ่บ้านที่ไปทำหน้าที่แบบนี้ก็ทำผิด มันไม่ใช่หน้าที่ของกำนันผู้ใหญ่บ้าน <laughs> นะที่จะไปทวงหนี้ให้เขานะ มีหลายหมู่บ้านที่ใช้กำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นเครื่องมือบอกได้เลยว่าผิดกฎหมายนะครับ โอเคนะ ออมแอมบอกว่าได้รับคำตอบแล้วและก็อีกอย่างหนึ่งที่ขู่บอกว่าจะไปลงพื้นที่จะไปลงพื้นที่จะไปลงทำไม ก็บอกจะไปลงทำไมการสืบทรัพย์ จะต้องเป็นเจ้าหนี้ตามคำพิพากษา เจ้าหนี้ตามคำพิพากษาคือศาลต้องพิพากษาก่อนฉะนั้นที่เขาขู่ว่าเนี่ยถ้าคุณไม่ชำระฉันจะลงจะให้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคำลวง ของคนทวงหนี้ เขาอาจจะข่มขู่แบบไกลๆสีเทานิดๆนะครับ สีเทานิดๆเพราะคนทวงหนี้ส่วนมากเป็นบริษัทเอาท์ซอร์สคือรับจ้างมาอีกทีนึงนะรับจ้างมาอีกทีนึง แต่ถ้าหากเป็นบริษัทไฟแนนซ์โดยตรงเขาทราบกระบวนการเขาเข้าใจกฎหมายนะครับแต่เนื่องจากแต่ละบริษัทเนี่ยปล่อยกู้รถเนี่ยเป็นหลายแสนคันอย่างโตโยต้าเนี่ยเป็นล้านล้านคันหลายล้านคัน นั้นคดี 10% ก็เป็นแสนคันต่อปีอย่างเงี้ยนะครับ นิสสัน คูโบต้ายันมาอะไรพวกนี้เหมือน มันปล่อยเยอะรถนะครับลูกค้าเขาเยอะนะ คุณจตุพรรอพึ่งทนายอยู่นะคะ15 พย.นี้แล้วถ้าคดีถึงมือทนายแล้วไม่ต้องห่วง นะครับ ทุกคดีมีทางสู้นะครับและตอนนี้คดีผู้บริโภคจะว่าความออนไลน์ ก็คือระหว่าง ศาลทนายโจทก์ทนายจำเลย3ฝ่ายเนี่ยนะครับจะเข้าโปรแกรม ถ้าไม่โปรแกรม LINE ก็โปรแกรม Google Meet ที่ศาล ใช้ศาลนี่เป็นคนแจ้งนะครับว่าจะให้เข้าโปรแกรมไหนคือก่อนพิจารณาคดีเนี่ยเขาจะมีเจ้าหน้าที่หน้าบัลลังก์ของศาลประสานมายังทนายของสองฝ่ายนะครับแล้วก็สู้กัน ก็เหมือนกับไปนั่งว่าความ อยู่หน้าบัลลังก์นะครับซึ่งก็ต้องแต่งกายให้เรียบร้อยเหมือนกันใส่ชุดคุยแต่ไม่ใช่อยู่บ้านอยู่สำนักงานทนายแล้วแต่งตัวอย่างเงี้ยว่าความไม่ได้นะศาลดูเอาก็ต้องใส่ เหมือนกับไปนั่งอยู่หน้าศาลนะครับใส่สูทผูกไทใส่ชุดคุยศาลก็เหมือนกันศาลก็ต้องปฏิบัติแต่งตัวเหมือนกันเลยนะครับถึงจะว่าความออนไลน์แต่ก็ต้องว่าอย่างเป็นทางการเพราะทุกอย่างมันจะรายงานอยู่ในกระบวนพิจารณาเนี่ยสำนวนเนี่ยนะครับบางคดีถ้ามันไม่จบมันต้องส่งต่อศาลอุทธรณ์ส่งต่อศาลฎีกาฉะนั้นมันไม่ได้อยู่เฉพาะในศาลชั้นต้นเท่านั้นฉะนั้นทุกอย่างจึงจะต้องเป็นไปอย่างเปิดเผยเป็นไปตามระเบียบแบบแผนนะครับ ถึงคุณพี่ทนายเรียบร้อยแล้วค่ะรอความหวังครับ คุณอิ๋วจตุพร รอฟังข่าวดีครับรักคุณวายในตัวป่วน <laughs> ทนายครับผมเพิ่มไลน์ของทนายไม่ได้อยากปรึกษา ถ้าใครเพิ่มไลน์ทนายไม่ได้เดี๋ยวทนายจะกลับเข้าไปกดเพิ่มนะครับก็ค่อยโทรมาแจ้งแล้วกันนะครับแต่อย่าเพิ่งโทรตอนไลฟ์สดแล้วกัน <laughs> โอเคนะวันนี้เข้าใจว่า แบตเตอรี่ทนายคงจะหมดแล้วแต่ตัวคนน่ะไฟเยอะนะครับไฟไม่หมดแต่ว่า แบตเตอรี่ของ iPad นะครับพอไลฟ์สดผ่าน iPad นะครับขณะเดียวกันก็ฝากติดตามทางช่องทาง YouTube ด้วยนะครับตอนนี้ออกไปที่ช่อง YouTube ด้วย
FC ทาง YouTube สอบถามมาครับ
FC สอบถามมาว่า
ถามว่ากรณีโทรขู่ตลอด โทรขู่สารพัดเลยแต่ไม่ฟ้องต้องทำอย่างไรครับ
มีถามมาจาก หน้าจอของ YouTube นะครับว่าเจ้าหนี้โทรตัวแทนของเจ้าหนี้ก็คือบริษัทเอาท์ซอร์สนี่แหละขู่มาตลอดเลย เขากฎหมายทวงหนี้ตอนนี้นะทวงได้วันละ1 ครั้งเท่านั้นนะ และ ต้องโทรก่อนพระอาทิตย์ตกดิน นะครับถ้านอกเหนือเงื่อนไขเนี้ยผิดกฎหมายการโทรทวงหนี้ต้องใช้วาจาสุภาพ การข่มขู่อาจจะมีบ้างไกลๆ แต่ถ้าถึงขั้นทำให้เราหวาดกลัว มันจะกลายเป็นการโชคทรัพย์ซะนะ ถ้าเราหวาดกลัวถึงขนาดนะแต่ถ้าแบบเก็บนิดๆหน่อยๆมันอาจจะไม่ถึงขนาดก็จะยังไม่เป็น ความผิดเรื่องการทวงหนี้ผิดกฎหมายหรือผิดกฎหมายอาญานะครับอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ ถ้ามีคำถามนะครับฝากไว้ที่เพจเดี๋ยวทนายเข้าไปตอบนะครับกับแอดมินเข้าไปตอบตอนนี้ทนายก็พยายามปรับปรุงองค์กรปรับปรุงสำนักงานเนี่ยให้รับมือกับบริษัท เล่าให้ฟังนิดนึงบริษัทไฟแนนซ์ส่วนมากเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่เป็นบริษัทนายทุนข้ามชาติฉะนั้นเขาจะมี volume ของนักกฎหมายมีฝ่ายนิติกรมีทนายว่าความแบ่งแยกประเภทแบ่งแยกภาคแยกจังหวัดกันไปเยอะแยะไปหมดเลย สำนักงานทนายกรกฎเมื่อ เข้ามาสู้คดีนี้ปีนี้เป็นปีที่3แล้วนะที่ดูแลเรื่องนี้เรื่องเดียวเลย ก็เลยพยายามปรับ เราก็พยายามปรับตัวให้บริษัทไฟแนนซ์มันกลัวเหมือนกัน ทนายก็เลยไปจัดตั้งบริษัทขึ้นมานะครับเพื่อที่จะ เอาทรัพยากรบุคคลเนี่ยเข้ามาติดตามคดีไม่ให้หลุดนะครับคือแต่งตัวให้เมื่อเขาตัวใหญ่นะครับการที่จะสู้กับมวยใหญ่เราก็ต้องทำฟอร์มใหญ่ นะก็เลยต้องใช้ตอนนี้ใช้แอดมินถึง4คนใช้เจ้าที่ตรวจสอบทั้งแอดมินทั้งตรวจสอบข้อกฎหมายอะไรเนี่ยร่วมกันเป็นคณะทำงานนะครับเพื่อที่จะ สู้ให้เป็นเรื่องเป็นราวเพื่อรักษาผลประโยชน์ของผู้บริโภคนะครับ บริษัทที่ตั้งขึ้นก็คือบริษัท T-Law and Business นะครับ ก็คือ ทำเรื่องกฎหมายแล้วก็เรื่องของธุรกิจอื่นนะครับเพราะว่าต้องจดทะเบียนต้องไม่ใช่เฉพาะว่าความอย่างเดียวนะครับที่สำนักงานทนายก็ต้องให้คำปรึกษาร่างสัญญา ธุรกิจอื่นๆนะครับ มันก็จะมีแผนกของมันต่อไปแต่แผนกหลักที่ทนายกรกฎดูแลอยู่คือเรื่องของสู้กับไฟแนนซ์นะครับเพราะว่าเราทำซ้ำเราก็ต้องดีขึ้นเราเชี่ยวชาญขึ้นมองเห็นประเด็นที่จะสู้นะครับเพราะ ที่ต้องทำอย่างนี้มีประสบการณ์คนใกล้ชิดญาติใกล้ตัวถูกบังคับคดีเมื่อ10 ปีที่แล้ว เสียนา ร้องห่มร้องไห้แก้ไขไม่ได้ นะครับเหตุเพราะเพิกเฉยต่อคดีไม่ได้เข้าสู้คดีเพราะคิดว่าไม่เป็นอะไรเพราะคิดว่าลดคืนไปแล้วไม่มีอะไรหรอกมั้งเพราะคำว่าไม่มีอะไรหรอกมั้งจึงเกิดการยึดทรัพย์เกิดขึ้นนะครับเมื่อเจอประสบการณ์นั้น เราก็เข้ามา ตรึกตรองดูว่าปรากฏว่าคดีนี้มันเยอะมากและทนายแต่ละท่านเนี่ย ก็ ไม่สามารถที่จะเข้าถึง คดีได้มากมายขนาดนั้นนะครับโชคดีณวันนี้เป็นโอกาสดีของผู้บริโภคที่จะ ถูกฟ้องเนี่ยที่จะเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมได้ง่ายขึ้นนะครับอย่างเช่น ให้ทนายกรกฎเนี่ยได้ช่วยดูคดีให้ นะครับ ตอนนี้ฝากแสดงความยินดีกับคุณสิริวัลสารจังหวัดศรีสะเกษนะครับมีคนป่วยมีอะไรไม่มีเงินจ้างค่าทนายความไม่มีเงินจ้างทนายความทำยังไงเอ่ยทนายกรกฎก็บอกมีทนายในลูกน้องจะทำไงดีก็เลยต้อง จัดทำโครงการช่วยเหลือโดยจัดสรรงบประมาณที่ตั้งเป็นบริษัททีโร่แอนด์บิสเนสนี่แหละก็มีโครงการไว้ช่วยเหลือคือคนที่เดือดร้อนจริงๆนะครับ ก็ให้คนลงไปดูที่บ้านได้ดูอะไรแล้วว่าเดือดร้อนจริงๆนะครับ ก็ถูกฟ้องไม่เยอะนะครับถูกฟ้องมา 80,000 ประมาณ 80,000 นะครับเพิ่งศาลเพิ่งยกฟ้องศาลจังหวัดศรีสะเกษเพิ่งยกฟ้องนะครับของคุณสิริวัลนะครับ เรียบร้อยนั่นก็มีการให้การช่วยเหลือทางข้อกฎหมายนะครับอันนี้ก็ ฝากแจ้งข่าวนะครับสำหรับท่านที่เดือดร้อนจริงๆจะขอความช่วยเหลือมาก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ท่านที่พอจะไปได้มาได้เราก็แชร์กันเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับในการต่อสู้คดีเพื่อการที่จะให้เราหลุดพ้นจากหนี้ นะครับไม่ใช่ชักดาบนะให้เราหลุดพ้นเอากฎหมายมาปลดหนี้ให้เรา นะครับหนี้ไฟแนนซ์เนี่ย เป็นหนี้ที่สู้ได้ ถ้าลดคืนไปแล้วนะครับช่องทางสู้มันมีหลายวิธีแต่วันนี้เนี่ยคุยไปแล้ว2ช่องนะครับ2ช่องทางเดี๋ยววันอังคารหน้าจะเข้ามาคุยในช่องทางที่เหลือนะครับ โอเคนะ
ก่อนจากครับมี FC จาก YouTube สอบถามทนายครับ
FC จาก YouTube ว่า
ผมเป็นคนค้ำแล้วรถขายทอดตลาดไปแล้วส่วนต่าง60,000ไฟแนนซ์โทรตามคนผ่อน ไม่ผ่อนแบบนี้เราสู้ได้ไหมครับ
คืนรถไปแล้วนะครับไฟแนนซ์ตาม ไปยังที่จำเลยที่หนึ่งก็คือผู้เช่าซื้อแต่ไม่ได้ทำเลยคนค้ำนี่ว่าจะพูดอาทิตย์หน้าเอาเกิดนิดนึงผู้ค้ำประกัน มีข้อต่อสู้พิเศษมีข้อต่อสู้พิเศษนะครับ ก็คือถ้าไม่บอกกล่าวภายใน60วันเนี่ย ผู้ค้ำประกันจะหลุดพ้นความรับผิด จากการขายขาดราคา แต่ผู้ค้ำประกันจะได้รับผิด ค่าขาดประโยชน์ไม่เกิน60วัน นะครับก็คือไม่เกินค่างวดนั่นแหละนะสำหรับผู้ค้ำประกันนะครับ ทีนั้นฉะนั้นการที่จะสู้ในฐานะของผู้ค้ำประกันจึงต้องดูว่ามีหนังสือบอกกล่าว ผิดสัญญาเมื่อไหร่จำเลยที่หนึ่งผิดสัญญาเมื่อไหร่มีหนังสือบอกกล่าวมาถึงเราเมื่อไหร่ถ้าเกิน60วันนับจากวันเขาผิดนัดสู้ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นกฎหมายนี้ใช้กุมภาพันธ์258เป็นต้นมาถ้าสัญญาก่อนหน้านั้นยังเป็นลูกหนี้ร่วมอยู่นะครับ กฎหมายไอ้ที่บอกเมื่อกี้เนี่ยก็คือบอกกล่าวผู้ค้ำประกันภายในกำหนด60วันเนี่ยเริ่มใช้กุมภาพันธ์ปี258เอามาสู้ตรงนี้นะครับแต่ถ้าทำสัญญาก่อนหน้านั้นก็ต้อง ไปดูอีกข้อกฎหมายหนึ่งข้อต่อสู้อื่นนะครับ มีอีกไหม
FC จาก YouTube สอบถามมาครับทนายบริษัทที่ตั้งมาเปิดระดมทุนไหมครับเพื่อ
อ๋อไม่เปิด
มีทรัพย์สิน จะร่วมลงทุน
มี FC บอกว่ามีทรัพย์สินจะร่วมลงทุนนะคงไม่ถึงขนาดนั้นนะครับคือเราแต่งตัวเพื่อให้บริษัทมันกลัวเรามั่งให้ไฟแนนซ์มันกลัวเรามั่งมันมีแต่บริษัทข้ามชาตินะครับโอเคเดี๋ยวว่ากันสัปดาห์หน้าแบตเตอรี่เตือนแล้วมันเหลือเพียงแค่ 5% นะครับโอเคนะ สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย จบการถ่ายทอดสดพอดีเลย แชร์